สวัสด
สวัสดีคีรับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำวันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานเกี่ยวกับสร้างสื่อเพื่อน้อง โดยมีสมาชิกกลุ่มด้วยกันดังนี้หนึ่งคือ สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวไอนาชัยเราะฮะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายบงสรุมูซอครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายธีรพัฒน์พิเรมาครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวชลดา ซอแซงค่ะ
หลักการและเหตุผลของการทำโครงงานนี้คือ ในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราได้มีการลงทะเบียนเรียนวิชาศิลปศึกษาในหัวข้อเรื่องจุดสีเส้นและรูปร่างต่างๆ ซึ่งทั้งนี้เราได้มีการวาดภาพโดยการนำเส้นประกอบเป็นรูปร่างต่างๆ ทำให้เราได้มีการเกิดความคิดใหม่ๆ ดังนั้นเราจึงได้มีการรวมกลุ่มการประชุมกัน เพื่อที่จะนำสิ่งที่เรียนไปปฏิบัติใช้ให้เกิดประโยชน์ ทั้งนี้แล้วเราได้รวมตัวกันวางแผนเพื่อที่จะนำสื่อมอบให้แก่มูลนิธิอังซอสอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายก และเพื่อเป็นการส่งเสริมให้พวกเรารู้จักความสามัคคีเสียสละและมีความอดทน และเพื่อที่จะทำให้เราได้นำประโยชน์ไปให้สังคมต่อไปและวัตถุประสงค์ของโครงงานนี้ก็คือ หนึ่ง เพื่อจัดทำสื่อการสอนให้แก่มูลนิธิอังซอส สอง เพื่อสามารถทำให้เราร่วมทำงานร่วมกับคนอื่นได้ด้วยการรู้จักมีความเสียสละและมีจิตสาธารณะ สาม เป็นการรู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์
วิธีการดำเนินดำเนินงานก็การดำเนินงานนั้นมีอยู่เจ็ดหัวข้อหลักด้วยกันนะครับ หนึ่ง ประชุมเพื่อ ประชุมเพื่อกำหนดหัวข้อเรื่อง เพื่อที่จะจัดทำโครงงาน สอง ศึกษาข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับโครงงานนั้น สาม จัดทำโครงงานเสนอครูที่ปรึกษา สี่ ศึกษาค้นคว้าตัวอย่างในสื่อออนไลน์ ห้า ออกแบบสร้างสื่อการสอนปฐมวัย หก นำสื่อการการสอนไปส่งเสริมให้กับเด็กปฐมวัย เจ็ด สรุปรายงานโครงงานจัดทำรูปเล่ม
สำหรับอุปกรณ์มีดังนี้ หนึ่ง กระดาษ เอ สี่ สอง กรรไกร สาม กาวสองหน้า สี่ สีไม้ ห้า กระดาษฟิวเจอร์บอร์ด เอ สี่ หก กระดาษสติกเกอร์ใส พี วี ซี เจ็ด คัตเตอร์ ชี้วัดความสำเร็จ หนึ่ง ได้สื่อการเรียนการสอนให้กับเด็ก กำพร้ามูลนิธิอันซอส สอง เป็นการรวมตัวกันเพื่อสร้างความสามัคคีให้มีความสำเร็จด้วยกัน สาม ทำให้รู้จักมีจิตสาธารณะช่วยเหลือและแบ่งเบาสังคม
แนวทางการจัดการปัญหาความเสี่ยงของโครงงาน หนึ่ง สถานการณ์โรคระบาดของเชื้อโควิด จึงไม่สามารถทำให้ร่วมกลุ่มกันได้ จึงต้องมีการปฏิบัติตามมาตรการของการแพร่ระบาดเชื้อโควิด สอง ความเสี่ยงในการจัดทำสื่อควรระมัดระวังในการใช้อุปกรณ์เช่น คัตเตอร์ กรรไกร ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง ทำให้ได้มีทำให้เด็กได้มีสื่อการเรียนรู้การสอนที่เข้าใจง่าย สอง ทำให้เด็กเกิดความคิดสร้างสรรค์ในการร่วมกลุ่มทำงาน สาม มี จิตสาธารณะ มีความรู้จักสามัคคี ความอดทน สี่ ทำให้ได้มีการยอมรับความคิดเห็นซึ่งกันและกัน